หมิงหมิงมาแล้วจ้า
พี่หมิง วันนี้เราอ่ะก็มาเที่ยวสวนไดโนเสาร์อีกแล้ว ว้าว วันนี้หมิงหมิงใส่ชุดอะไรอ่ะ เหมือนจะไปเดินป่าเลยอ่ะ ดูสิ มีน้ำด้วย น้ำอะไรนี่ น้ำแคร์แบร์ด้วยเหรอโอ๊ยล้อหมีเนยเหรอ
นี่เลย เฮ้ย
อะไรลูก
นั่นมันดู
ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร อยู่ตรงไหนอ่ะ
นู่นน่ะ อันนี้ไม่ได้
เฮ้ย พี่หมิง แม่ไม่เห็นเลย อยู่ไหนอะไหนพี่หมิง คนที่หมิงหมิงเห็นอะเขาอยู่ตรงไหน ไหนพาแม่ไปดูหน่อย เพื่อนๆดูนะ ว่าหมิงหมิงอะจะพาไปดูอะไรอะ ไหนพี่หมิงที่หมิงหมิงบอกว่า มีคนใส่เสื้อสีแดง หน้ากากสีดำเขาอยู่ตรงไหนอะพี่หมิง เฮ้ย อ้าว พี่หมิง แย่แล้วเพื่อนๆ ตอนนี้หมิงหมิงโดนจับตัวไปแล้ว นี่ คุณเป็นใครทำไมจับลูกฉันไป นี่ ไม่ได้การแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ พี่หมิงโดนลักพาตัวไปแล้ว แม่ต้องไปตามป๊าป๊าแล้วอะว่าใครอะเป็นคนพาหมิงหมิงไป ดูสิเพื่อนๆ เนี่ย เขาใส่ชุด เหมือนกับเป็น หัวหน้าผู้คุมเลย ดูสิ
เจ้า
อะไร
ถ้าหากว่าเจ้าจะเอาตัวลูกคืนไปอุ้ยไม่ใช่
<laughs>
ถ้าหากว่าคุณน่ะ จะเอาตัวเขาคืนไปนะคุณจะต้องเล่นเกม
เกมอะไร ฉันไม่เคยเล่นเกม
คุณต้องเล่นเกม
เกมอะไรเป่ายางปะ เป่ายาง
ประกบดีกว่าไหม
เป่ากบเหรอ กระโดดเชือก อุ้ย
ตลกแล้วตลกแล้วตลกที่ไหน
เอาจริงๆ
หยุดไม่งั้น ยิงจริงนะ
<laughs> อุ้ย เราจะให้ทำยังไงอะ
คุณต้องเล่นเกม
เกมอะไรอะบอกมาตอนนี้ ฉันทำได้ทุกอย่าง
โกโกวาคิมิซึมิดา
จริงดิ
ใช่แล้ว
อุ้ยฉันไม่เคยเล่นเลยอะ
เอาไม่รู้จัก A E I O U เหรอ
อุ้ยฉันก็ไม่ค่อยได้ดูอะ
ทำไปเล่นไปนะยิง
โอ้ยโอเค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 ได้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 ไหนถ้างั้นนะมาลองกันเลยไหม
เยอะ ได้
ว่าฉันจะทำได้หรือเปล่า
ได้
พี่หมิงพี่หมิง
แต่ว่า
รอแม่ก่อนนะเดี๋ยวแม่จะช่วยหมิงหมิงเองป๊าป๊าก็ไม่รู้หายไปไหนป๊าป๊านี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ
เกมนี้ จะให้หนูน้อยคนนี้ เป็นคนร้องโกโกวา
โอเค
ส่วนคุณต้องเป็นคนเล่น
โอเค
ถ้าคุณขยับแม้แต่นิดเดียว ตุย
โอ้ยไม่น่าเลย เอา
โอเคไหม
ยังเหรอเนี่ยโอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเค
พักเลย มาออกมาเลย
พี่ห มิงรอแม่ก่อนนะเดี๋ยวแม่จะมาช่วยหมิงหมิงให้หมิงหมิงอะรออยู่ในนี้ก่อนนะ
คุณคือใคร
จะรออะไรจะให้เขาร้อง
ลูกนะ เอ้า โอเค
มา
แล้วกันนะมาเลยเร็ว
เลย
ฉันอยากจะช่วยลูกแล้วอะเร็วๆเร็ว
หนูต้องมาเป็นโกโกวา ออกมาเลยออกมาเลย เอาออกไม่ได้อีกตีตูดอีก
โอ้โห สุดยอดเลย
มาเลย ลูกคนหรือลูกลิง มาทำไมไม่ต้องยิง
อย่าทำอะไรหนูเลยนะหนูยังเป็นเด็กอยู่
โอเคโอเคถ้างั้นน่ะมา
หนูเคยเล่น AIU ไหม เคยเล่นใช่ไหม
หมิงหมิงเคยเล่นหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นน่ะ หนูต้องเป็นคนร้อง AIU
โอเคไหม
เป็นตัวแทนโกโกวาโอเคไหม ลองโอเค ครับเลยนี่ เฮ้ย แย่แล้วสิ หรือว่าเราจะโดนหลอกเนี่ย หนู แม่หนูไปไหนอุ้ย วิ่งหนีกันไม่หมดแล้ว แย่แล้ว หายไปกันหมดทั้งแม่ทั้งลูกเลยทีเนี้ยทำไงดีอะ แต่ว่า มันก็เข้าแผนเราพอดีนะ เราอยากกินขนมคนเดียวนู่นไง อยู่นั่นไง ได้แล้วแหละจะได้กินคนเดียว <laughs> ในที่สุดมันก็เป็นของเรา เราจะได้กินคนเดียว
เฮ้ยนั่นมันพี่หมิงนี่นาทำยังไงดีล่ะแม่จะเข้าไปช่วยพี่หมิงได้ยังไงเนี่ย
แม่เราหนีผู้คุมมาได้แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอพี่หมิงถ้างั้นน่ะหมิงหมิงไม่แอบเขาก่อนเดี๋ยวหมิงหมิงอ่ะจะโดนจับตัวไปอีกเฮ้ยแล้วเขาทำอะไรหมิงหมิงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เขามีแต่ดึงแขนลูก
หรอเขามีแต่ดึงแขนลูกหรอ
แม่ เสียงเขาคุ้นมากเลยเหมือนป๊าป้า เด็ก
หรอห
ลูกไปดูก่อนนะแม่
รือว่าจะเป็นป้าเอ้ยพี่หมิงนั่นไงเขากำลังทำอะไรอ่ะอยู่กับขนมเราอ่ะ
เขากำลัง ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ แบบนี้
หรือว่าเขาจะแอบกินขนมเราไม่ได้แล้วพี่หมิง
ไอ้บ้า
ไปเราไป
ทั้งมาม่า โกโกวา ทั้งน้ำแดง อย่ามายุ่งนะ อะไร เอ้ย นี่หนูไม่กลัวแล้วเฮ้ย
โอ๊ย ป้า นี่ป๊าเหรอเนี่ยแม่ก็นึกว่าเป็นหัวหน้าผู้คุมจริงๆอะป๊า
เอา
อุ้ยแล้วป๊ามันทำอะไรอยู่ตรงนี้ ฮะ
จริงๆแล้วอ่ะ ป๊า อยากกินอันนี้คนเดียว
อยากกินอะไรอะป๊า
ก็มาม่าโกโกวาแล้วก็น้ำแดงอ่ะ
มัน อุ้ยมันก็แค่มาม่าโกโกวา น้ำแดงไม่เห็นจะมีน้ำโกโกวาเลยป๊ามันมีแต่มาม่านี่ป๊าเห็นหรือเปล่าแต่อันนี้ป๊าก็ต้องเอาไปต้มก่อนมันถึงจะกินได้ถ้าป๊ากินไปตอนนี้ก็รับรองว่าป๊าน่ะต้องตด
ใช่ อ๋อเหรอ
ของผู้ของ
ปุ๊ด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 แน่นอนเลย
เดี๋ยว
อุ๊ย
ใช่ไหมพี่หมิงเนี่ยเห็นไหมถ้าหมิงหมิงไม่มาเห็นป๊านะถ้าป๊ากินอยู่คนเดียวรับรองนะป๊าต้องตดอยู่ทั้งวันทั้งคืนแน่นอนเลยป๊า
สรุปว่าแม่กับลูกก็จับป๊าได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ป๊าแต่ถ้าจะให้สนุกนะป๊าแม่ว่านะเราอะมาเล่นเกมกันไหม
อุ๊ยเล่นเกมอะไรอ่ะแม่
ใช่เกมโกโกวาไง
เกมโกโกวา
ใช่พี่หมิงพร้อมหรือเปล่าเรามาเล่นเกมโกโกวากันไหมลูก
ให้ป๊าป๊าเป็น
เฮ้ยให้ป๊าป๊าเป็นอะไรอะ
ให้ป๊าป๊าเป็นอะไรอ่ะ เป็นผู้คุมเหรอ
เฮ้ยป๊าเป็นผู้คุมเหรอ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
เอาไว้
ถ้างั้นน่ะตอนนี้เรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่าโอเคนะ
โอเคไป
ไป
ถ้างั้นน่ะเดี๋ยวป๋าจะลองเรียกโกโกวามาดูละกันแล้วเรามาเล่นเกมกันเลยละกันแต่ว่าหวังว่าเขาจะไม่
โอเคป๊า
ยิงเราตุยจริงๆนะแม่
อุ้ยเราอ่ะก็ต้องทำให้ได้สิป๊าถ้าป๊าทำไม่ได้อ่ะยังไงอ่ะป๊าก็ต้องโดนยิงตุยแน่นอนเลย
อ๋อ เฮ้ยพี่หมิงระวังนะป๋าจะเรียกโกโกวามาแล้วแต่ว่าป๋าต้องปลอมตัวเป็น
จริง อ่ะ ว้า
พร้อมแล้ว
ว เริ่มเลยป๊าเรียกโกโกวาออกมาเลย
โกโกวา โกโกวาโกมิซึมิดา อุ้ยมาแล้ว
โอ้ยป๊า
มาแล้วมาแล้วหลบมา
เป็นสไปเดอร์โบเลย
พี่หมิงหลบมาหลบออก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 ก่อนเดี๋ยวเขาเหยียบหัวเลยนะ
ตึ๊ด โอ้โหพี่หมิง ตอนนี้โกโกวาเขายืนอยู่ตรงช้างด้วยแหละป๊าถ้างั้นน่ะเราเริ่มเลยนะ โอ้โห ป๊า พี่หมิงโอ้โหทำไมท่าสวยจังเลยพี่หมิง
โกโกวา
จะได้หรอเนี่ยป๊า
เคมิซึมิดา
เอ้า อุ้ย ท่ายากด้วยป๊าป๊ายากหรือเปล่าในท่านี้อะป๊าไหนดูสิ อุ้ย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 โอ้โหป๊าสุดยอดเลย
มาชวนคุย
โอ้โห ดูสิพี่หมิงโอ้โหสุดยอดถ้างั้นน่ะ
โกวา
ไป
เคมิซึมิดา
เอ้า อะไรป๊า โอ้โหป๊าโดนยิงไปแล้ว นี่เห็นไหมป๊าป๊าแพ้แล้ว คนที่ชนะไม่มีเลยนะหมิงหมิงก็ยังไม่ชนะเลยอ่ะป๊าดูสิ
โอเคโอเค พอแล้ว พอแล้วโกโกวาหายไปแล้วแม่
อุ้ยโกโกวาหายไปแล้วป๊าดูสิเขากระโดดขึ้นไปแล้วไป ออกนอกโลกไปแล้วเฮ้ยมันโกโกวาอะไรเป็นป๊าทำไมอยู่
โกโกวาโกโกวาสไปเดอร์แมน
<laughs> โกโกวาสไปเดอร์แมนเหรออยู่ดีๆอ่ะเขาก็หายไปเลยอ่ะ
สรุปว่าเรื่องเนี้ยป๊าป๊าหลอกแม่กับพี่หมิงเพราะว่าป๊าป๊าอยากจะได้มาม่าโกโกวากินคนเดียว
โอ้ยตอนนี้มันขาดตลาดนะป๊าป๊ารู้หรือเปล่าหาซื้อยากมากเลย
ไม่รู้หรอกว่าขาดไม่ขาดแต่ป๊าซื้อที่โรงเรียนได้
ห่อละ25 บาทโอ้โห
ใช่ เอาล่ะ
ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามช่อง
ช่องAmingmingTVค่ะพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะบ๊ายบาย